A รถมือสองสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมกระบะสวยๆสภาพงามๆคัดมาฝาก คันนี้ให้เกณฑ์หนึ่งในพันเลยครับ นานๆจะมีมาสภาพสวยกริบทั้งคันครับ ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องเก็บอะไรตรงไหน พร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องกับ D-Max ยกสูงนะครับ เป็นตัวแคปหลังคามาพร้อมแบบนี้เลยนะครับ รถสวยมากๆนะครับ น็อตไม่ขยับหน้าเดิมท้ายเดิม สภาพงามมากๆคันนี้ มาชมมาเช็คได้เลยครับ บริการจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับ เป็นกระบะแคปยกสูง D-Max มือเดียวป้ายแดงปี สองพันเจ็ด ครับ รถสวยทุกจุดครับ สีสันเงาฉ่ำเต็มลำเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ ใช้งาน หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตร สภาพดูแลดีเข้าศูนย์ตลอดจนปัจจุบัน สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เงินสด ใครสนใจจะชมมาชมได้เลยครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทย รถอยู่ที่มินบุรีนะครับ รถสวยมากๆนะครับ ภายในงามๆนะครับ และหลังคามาพร้อม แบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบกระบะชอบ D-Max นะครับ ผ่อน ห้าพัน ถึง หกพัน นะครับ ผ่อนได้ หก ปีนะครับ รถสวยมากๆนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขยับเลยสักตัว มาชมมาเช็คได้ครับ ภายในเรียกว่าสะอาดใหม่มากๆ ดูแลดีใช้ มาอย่างทนุถนอมเลยครับ ใครที่หากระบะใช้งานนะครับ คันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ Isuzu D-Max เป็นตัวยกสูงเครื่อง สองพันห้าร้อย เกียร์ธรรมดานะครับ รถพร้อมใช้มากๆนะครับ แล้วก็สวยมากๆด้วยครับ ดูแลดีสุดๆเลยครับ ระบบไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ครับ เช็คชมดูได้ บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ถึงปีจะลึกนะครับ แต่สภาพเรียกว่าดูแลมาดีสุดๆแล้วครับ ใครที่สนใจเข้าใจนะครับ ก็มาชมมาเช็คนะครับ รถมือสองสภาพดีคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ใครถูกใจชมเช็คได้เลยครับ สมาชิกบ้านไกลก็จัดส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนกับรถสวยๆสภาพดีๆ คัดมาแล้วเช็คมาแล้ว ไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรครับ ใช้ได้อีกยาว D-Max ทนทานดูแลสบายครับ ไปที่ไหนก็ดูแลง่ายครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับ กับรถสวยๆภายในกิ๊บๆสภาพนี้เลยนะครับ เดิมโรงงานเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยครับสำหรับ D-Max ตัวนี้ สีสวยครับ ใครที่ชอบสีสันนิดหน่อย ตัวนี้งามๆครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ การันตีการจอง การันตีการจัดส่ง การันตีการโอนนะครับ แอดมินคัดและเช็คมาเรียบร้อยที่เหลือสมาชิก ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ว่าจะชอบและพร้อมกับงบประมาณตรงนี้หรือไม่นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับในช่องนะครับ มีหลายๆท่านถามหากระบะ ช่วงหลังๆ แอดมินลงกระบะมาเยอะมากๆนะครับ แต่ก่อนลงแต่เก๋ง ช่วงนี้ก็มีกระบะคัดกระบะมาให้นะครับ ที่เหลือสมาชิกลองชมนะครับ ทั้งกระบะและเก๋งจัดมาให้ครบครบแล้วครับ รถครอบครัวรถอเนกประสงค์มีหมดครับ อีโคคาร์ก็มีครับ ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคันนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ มาชมเช็คโดนทุกคนครับ คันนี้สวยจน ไม่รู้จะดูตรงไหน จะติตรงไหนให้ได้นะครับ คันนี้ก็ พิจารณาและตัดสินใจดูได้ครับกับ Isuzu D-Max ตัวยกสูงแท้ Highlander นะครับ ลองเช็คชมนะครับ ราคานี้สภาพนี้ขึ้นอยู่กับความเข้าใจและความพร้อมนะครับ ที่สำคัญความเข้าใจต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ กับรถมือสอง บางทีบางท่านหลายคนหาของถูกหาของถูก ถูกและซ่อมแล้วก็มานั่งปวดหัว ฉะนั้นดูที่กำลังดีและพอดี ก็จะทำให้ท่านใช้รถคันใหม่ของท่านได้อย่างมีความสุข และจะได้สบายใจนะครับ หลายคนหลายท่านก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ตามแฟนเพจแฟนคลับของรุ่นต่างๆที่เราชื่นชอบนะครับ คันนี้พร้อมมากๆ